ในการแข่งขันศึก ONE Lumpinee หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ภายใต้ชื่อ เสมาเพชรปะทะเอลบรุส การแข่งขันนี้คือช่วงเวลาที่แฟนกีฬาการต่อสู้อยู่ในความตื่นเต้นไม่น้อย เนื่องจาก ONE จัดเตรียมให้มีการถ่ายทอดสดที่น่าตื่นเต้นจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายนนี้ โดยนักกีฬามืออาชีพ จะเข้าสู่เวทีจำนวนถึง ยี่สิบสี่ ราย เพื่อวัดความแข็งแรงและประลองฝีมือกันอย่างไรก็ตามแข่งขันนี้จะถูกส่งสัญญาณไปยังผู้ชมใน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก เริ่มคู่แรกที่ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ในคู่เอกของรายการนี้เราจะได้เห็น สายฟ้าผ่า เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ชายที่มีอายุ สามสิบเอ็ด ปีจากเชียงใหม่ จะพยายามยกเลิกความขัดแย้งเพื่อเรียกคืนชื่อเสียงพบกับ เอลบรุส ออสมานอฟ นักมวยรุ่นอันตรายสัญชาติรัสเซียที่มีอายุ ยี่สิบสี่ ปีในกติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ ในคู่สำคัญอีกครั้งหนึ่งจะมี ก้องชัยชนะดอนเมือง ขุนพลวัย ยี่สิบสอง ปีจากบุรีรัมย์ที่จะมาประชันกำปั้นกับ วอลเตอร์ กอนซานเวส อดีตผู้ท้าชิงแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ วัย ยี่สิบหก ปีจากบราซิลยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาจะแสดงฝีมือในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ เพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีของนักกีฬาเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องดำเนินการวัดระดับน้ำ ชั่งน้ำหนัก และตรวจสุขภาพตามมาตรฐานหากมีผู้ที่ไม่ผ่านการชั่งน้ำหนัก จะมีการหารือกันในเรื่องการชดเชยน้ำหนักเพื่อให้แน่ใจว่าการแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปได้ ในวันที่จะมีการแข่ง ONE Lumpinee หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเรามีผลการชั่งน้ำหนักของนักมวยที่จะเข้าร่วมการแข่งขันมาให้แฟนๆได้ติดตามกัน คู่เอก มวยไทย รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ เสมาเพชรแฟร์เท็กซ์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ เอลบรุส ออสมานอฟชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ คู่รอง มวยไทย หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอ ศักดิ์ศรีซุปเปอร์เล็กมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอ โลแกนชานชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสอง ปอ มวยไทย รุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ เพชรเนียวมังกรน้ำแข็งไอแลนด์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ปอ เพชรรนายาหนงบางทรายชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ปอ มวยไทย รุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ คริตเพชร พีเคแสนชัยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ ปอ เมดาดคานซาเดชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสอง ปอ มวยไทย หนึ่งร้อยสิบแปด ปอ อานนท์ตลาดคนเดินเมืองพลชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบแปด ปอ จีอานีเดเลอร์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ปอ มวยไทย หนึ่งร้อยสิบสาม ปอ อิคิวซังสอสลาชีพชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ปอ กำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ปอ มวยไทย รุ่นสตรอเวท หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสองห้า ปอ ก้องชัยชนะดอนเมืองชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอ วอลเตอร์กอนซานเวสชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสอง ปอ มวยไทย รุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ กายสิทธิ์สิงห์มาวินชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง ปอ จามิลออสมานอฟชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอ มวยไทย รุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ หลิวยู่เอ๋อชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ปอ เนฟิเซเดลิคูดชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ปอ มวยไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอ รายันเมกกีชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก ปอ มูกะชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดหก ปอ การต่อสู้แบบผสมผสาน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ปอ คิมขยังจุงชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ปอ ซูซังโชชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดแปด ปอ การต่อสู้แบบผสมผสาน รุ่นอะตอมเวท หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ปอ ฮูลีอาน่าโอตาโลราชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหก ปอ คิมซานชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอ การแข่งขัน ONE Lumpinee หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นี้จะมีการถ่ายทอดสดโดยตรงจากสนามแข่งขัน ที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายนนี้ โดยแฟนๆ สามารถจองบัตรเข้าชมได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรก จะเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และสามารถรับชมผ่านช่องทางต่างๆ ได้ดังนี้ ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทย เริ่ม ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที Facebook ONE Championship Thailand เริ่ม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที YouTube ONE Championship บางประเทศ เริ่ม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที watch dot oneic dot com บางประเทศ เริ่ม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที